วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ สังกัดคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน 3 ครั้งในรอบ 10 ปี ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2473 ตั้งอยู่ทางทิศใต้ ห่างจากศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์หลังเก่าประมาณ 1 กิโลเมตร อยู่บนถนนสายบุรีรัมย์ประโคนชัย ตำบลอิสาน อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ประมาณ 350 ไร่ มีไร่ฝึกนักเรียนนักศึกษาทั้งหมด 871 ไร่ ตั้งอยู่ที่บ้านสารศิลา ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ห่างจากวิทยาลัยประมาณ 40 กิโลเมตร ปรัชญา เรียนดี มีฝีมือ ยึดถือวินัย รับใช้สังคม อัตลักษณ์ มีจิตสาธารณะ เอกลักษณ์ บริการวิชาชีพเกษตรสู่ชุมชน วิสัยทัศน์ ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาเกษตรสู่สากล พันธกิจ 1. จัดกระบวนการเรียนรู้ภายใต้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานวิชาชีพ 2. เปิดโอกาสทางการศึกษาที่หลากหลาย 3. สร้างธุรกิจงานฟาร์มและโรงงานให้เป็นแบบอย่างในการประกอบอาชีพ 4. ส่งเสริมและสนับสนุนการประกอบอาชีพของชุมชนให้เข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ บริหารงานนำโดย
นายสิทธิชน คำแปล
ตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ นายวิริยะ พัฒนาวิสิทธิ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ
นายทิติศักดิ์ สันดี
รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายสุรชาติ กีรติตระกูล รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางสาวกรกฎ อยู่รำ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ หลักสูตรที่เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาเกษตร ได้แก่ สาขางานการผลิตสัตว์ สาขางานช่างกลเกษตร สาขางานการผลิตพืช สาขางานอุตสาหกรรมเกษตร สาขางานการผลิตสัตว์น้ำ สาขางานธุรกิจเกษตร สาขางานการเกษตร โครงการอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาชนบท หรือ อสกช ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาขางานการผลิตสัตว์ สาขาวิชาช่างกลเกษตร สาขางานช่างกลเกษตร และสาขางานบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขางานพืชไร่ และสาขางานพืชสวน สาขาวิชาอุตสาหกรรมเกษตร สาขางานอุตสาหกรรมเกษตร สาขาวิชาประมง สาขางานเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สาขาวิชาธุรกิจเกษตร สาขางานธุรกิจเกษตร สาขาวิชาท่องเที่ยวเชิงนิเวศ สาขางานท่องเที่ยวเชิงนิเวศ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ สาขางานการเกษตร โครงการอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาชนบท หรือ อสกช แผนกวิชาสัตวศาสตร์ มีผลงานเด่นทางด้านการเลี้ยงโคนม โคเนื้อ ไก่ไข่ การผสมเทียมโคกระบือ และการผลิตอาหารสัตว์ โดยนักเรียนนักศึกษาจะได้ฝึกประสบการณ์จริง ปฏิบัติจริง โดยมีการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการกับโครงการวิชาชีพทุกระดับชั้น แผนกวิชาช่างกลเกษตร มีผลงานเด่นเกี่ยวกับโครงการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องยนต์เล็กทางการเกษตร การบินโดรนเกษตร และการบริการงานด้านเครื่องทุ่นแรงฟาร์มในงานเกษตรต่างๆ ในสถานศึกษาและชุมชนใกล้เคียง แผนกวิชาพืชศาสตร์ มีผลงานเด่นทางด้านการผลิตดินผสม โครงการผลิตเกษตรอินทรีย์ โครงการผลิตไม้ผล โครงการผลิตเห็ด โครงการผลิตไม้ดอกไม้ประดับ โครงการผลิตพืชผักไฮโดรโปนิก โดยการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้เชิงวิชาการแบบบูรณาการทักษะวิชาชีพ เพื่อนำไปสู่การประกอบอาชีพ ทั้งสถานประกอบการและอาชีพอิสระได้ แผนกวิชาประมง มีผลงานเด่นทางด้าน โครงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแบบครบวงจร เพาะพันธุ์ปลาที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ การผลิตลูกปลานิลและปลาหมอแปลงเพศ โครงการเลี้ยงปลาในบ่อดิน โครงการผลิตปลาเนื้อ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษานั้นได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ มีการเรียนการสอนแบบบูรณาการวิชาชีพทุกระดับชั้น และเมื่อจบการศึกษาก็สามารถประกอบอาชีพอิสระ หรือในสถานประกอบการได้อย่างมีประสิทธิภาพ แผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตร เป็นอุตสาหกรรมเกษตรที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร โดยการนำผลิตผลทางการเกษตรและวัตถุดิบต่างๆ เข้าสู่กระบวนการระบบอุตสาหกรรม โดยใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร และแปรรูปผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม และมีผลงานเด่นคือ ด้านการจัดการเรียนการสอน โครงการเรียนรู้เทคโนโลยีเฉพาะทางอาชีวศึกษา การแปรรูปผลิตภัณฑ์ เช่น ผลิตภัณฑ์เนื้อ ผลิตภัณฑ์พืช ผลิตภัณฑ์สมุนไพร ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำ ผลิตภัณฑ์นม และผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ โดยเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ สามารถผลิตผลิตภัณฑ์จำหน่ายเพื่อหารายได้ระหว่างเรียน และนำไปสู่การประกอบอาชีพ ทั้งสถานประกอบการ และอาชีพอิสระได้ แผนกวิชาธุรกิจเกษตร สามารถสร้างนักเรียนนักศึกษาที่มีความรู้ในการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจ ที่สามารถประยุกต์ใช้นวัตกรรมกลยุทธ์ทางธุรกิจการเกษตรที่ทันสมัยได้อย่างเหมาะสม รู้จริง ทำได้ เข้าใจการทำงาน เป็นผู้ประกอบการธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวข้องทางการเกษตรและอาหารได้ แผนกวิชาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เป็นการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปยังแหล่งธรรมชาติ และแหล่งวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ มีการอนุรักษ์สภาพแวดล้อม โดยมีการควบคุมผลกระทบ และสร้างบรรยากาศของการศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติแวดล้อม พร้อมให้ชุมชนในท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วม และได้รับประโยชน์ เพื่อเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตให้แหล่งธรรมชาติ รวมทั้งแหล่งวัฒนธรรมอย่างมีความรับผิดชอบ โดยไม่ก่อให้เกิดการรบกวน หรือทำความเสียหายให้แก่ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาชนบท หรือ อสกช เป็นการพัฒนาให้มีคุณวุฒิทางวิชาชีพเกษตรกร สาขางานการเกษตร ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สามารถพัฒนาความรู้ตลอดจนทักษะอาชีพทางการเกษตร ให้เกษตรกรสามารถประกอบอาชีพได้ เพื่อพัฒนาและยกระดับทางการศึกษาของเกษตรกร เพื่อจะได้เป็นเกษตรกรที่มีคุณภาพ โดยสถานศึกษาได้จัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุกที่แหล่งการเรียนรู้ชุมชน และในฤดูกาลที่ว่างจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรม แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ มีผลงานเด่นทางด้าน โครงการสอนภาษาเพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้สู่ต่างประเทศ โครงการอบรมภาษาอังกฤษ และได้จัดการเรียนการสอนร่วมกับแผนกวิชาต่างๆ ที่มุ่งพัฒนาและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะความรู้ทางด้านการใช้ภาษา ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ ทักษะด้านวิทยาศาสตร์ สังคม คณิตศาสตร์ และสุขภาพพลานามัย มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม มีระเบียบวินัย และมีจิตสาธารณะ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ เป็นผู้นำทางด้านการผลิตกำลังคนอาชีวศึกษาเกษตรที่มีคุณภาพ สู่มาตรฐานสากล เป็นแหล่งความรู้ในการฝึกประสบการณ์ ที่เปิดโอกาสให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาต่อยอดต่างๆ และไม่หยุดที่จะผลิตและพัฒนานักเรียนนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และการพัฒนาประเทศสู่สังคมโลก